สวัสดีค่ะ อยู่กับ WalaiLove รักพรรณไม้อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ดูความสวยงามของบอนสี ที่เลี้ยงนอกตู้นะคะ เอามาใส่กระถางดินเผา ออกจากตู้แล้วเอามาอยู่ภายนอกเขาสวยงามกันมากค่ะ ยิ่งมาเจอฝนที่ตกชุกตกแทบทุกวันแบบนี้บอนสีของเราเหล่านี้ก็ยิ่งสวยงามสะพรั่งกว่าเดิมเยอะแยะเลยค่ะ โตวันโตคืนมากแต่อย่ามัวแต่เพลิดเพลินกับความชมความสวยงามของเขานะคะ หน้าฝนก็อันตรายไม่น้อยกว่าหน้าใดๆเลยนะคะ หน้าหนาวก็ว่าอากาศแห้ง หน้าฝนก็อากาศชื้นมากไป จะทำให้บอนสีเป็นเชื้อราได้นะคะ เกิดเชื้อราที่ใบยังไม่พอ เดี๋ยวรากเน่าอีก เพื่อนๆต้องหมั่นดูแล เพราะว่าพวกเชื้อโรคเชื้อราทั้งหลายจะมาพร้อมกับน้ำฝนนะคะ ยิ่งถ้าเพื่อนๆที่เคยประสบปัญหาเกี่ยวกับรากินใบก่อนหน้านี้แล้วกำลังอยู่ในช่วงรักษายิ่งเป็นเวลาที่เพื่อนๆจะต้องใส่ใจมากเป็นพิเศษในช่วงนี้นะคะ มันตรวจสอบดูจานรองในจานรองกระถางนะคะ ไม่จำเป็นไม่ต้องมีเลยค่ะ ช่วงนี้ฝนตกมาเติมให้ทุกวันอยู่แล้ว ให้เทถ้ามีแล้วก็หมั่นเททิ้งทุกวันเลยได้ยิ่งดีนะคะ เพราะว่าจะเป็นการชื้นมากเกินไป เพราะว่าฝนที่ตกจากฟ้ามาเติมความชุ่มชื้นให้กับบอนสีแล้ว ถ้ามีน้ำที่รองในกระถางซึ่งเต็มอยู่ตลอดแล้วจะทำให้บอนสีอวบน้ำสำลักน้ำได้ค่ะ เดี๋ยวจะเกิดรากเน่าไปนะคะ แล้วจะรักษาลำบากถึงเวลานั้นโรครากเน่าเนี่ยเป็นโรคที่น่าปวดหัวกันมากเลยค่ะ มีอย่างเดียวก็คือต้องรื้อกระถางทำความสะอาดหัวรากแล้วก็ปลูกใหม่เท่านั้นนะคะ ถึงจะหาย หรือไม่งั้นก็ต้องใช้ยาแรง ซึ่งเราต้องพยายามหลีกเลี่ยงอยู่แล้วค่ะ ยาเราไม่อยากจะใช้เคมีให้มากมาย อันตรายต่อตัวเราเองและก็สัตว์เลี้ยงด้วยนะคะ ถ้าเพื่อนๆมีปัญหาเกี่ยวกับฝนช่วงนี้ตกเยอะทำให้ใบเป็นเชื้อรา ใบดำๆ ไม่ใช่ อันนี้ไม่ใช่นะคะ อันนี้เกิดจากใบเก่าแล้ว ใบเก่าใบแก่ไม่ได้เป็นเชื้อราค่ะ เพียงแต่แค่เขาแห้ง แต่ถ้าเกิดเชื้อราเราต้องตัดทิ้งทันทีนะคะ อย่าเก็บเอาไว้จะลุกลามไปยังต้นอื่น อย่าไปเสียดายตัดทิ้งไปเลยค่ะ บอนสีเหล่านี้ก็ได้ผ่านการตัดทิ้งมาแทบทุกต้นเลยนะคะ ตัดใบทิ้งแล้วก็ งอกมาใหม่ แทงหลอดมาใหม่ สวยงามกว่าเดิมค่ะ เพื่อนๆไม่ต้องไปเสียดายเลยนะคะ การแก้ปัญหาใบเกิดเชื้อรา และก็อยากจะเตือนเพื่อนๆที่ใช้ แป้งนะคะ แป้งเห็บหมัดหมา อย่าไปทาไปปะที่ใบบอนสีนะคะ จะทำให้ใบบอนสีเสียความงามไปค่ะ แล้วก็น่าสงสารน้องบอนสีนะคะ ไปปะแป้งซะด่างพร้อยเลย บางทีในแป้งนั้นก็เป็นมี อ่า มียา มียา มีสารบางอย่างนะคะ ที่กำจัดเห็บหมัดหมานั่นน่ะ แล้วไปถูกใบก็ทำให้ใบเสีย สีเสียยังไม่พอ จะทำให้เกิดโรคดื้อยาอีกนะคะ เพื่อนๆ เราขอแนะนำขอเตือนเลย อย่าไปใช้อย่างนั้นเลย ใส่ได้แค่ก้านและโคนใบเท่านั้นนะคะ ไอ อ่า แป้งหมัดหมานะคะ อย่าไปใส่ใบเลยสงสารน้องเขาค่ะ สำหรับวันนี้ มีข้อแนะนำดีๆ มาบอกคือ หนึ่ง เปลี่ยน น้ำจานรองกระถาง เป็นไปได้เปลี่ยนเททิ้งทุกวันนะคะ ถ้าฝนตกทุกวัน แต่ถ้า อย่างไรก็ทุกสัปดาห์ควรเปลี่ยนค่ะ เพราะว่าจะเป็นแหล่งเพาะ ลูกน้ำยุงลาย เพราะว่าช่วงนี้ ยุงลายกำลังระบาดนะคะ ไข้เลือดออก น่ากลัวมากๆ ไม่แพ้ โรคใดๆเลยนะคะ มัน ตัดตอนตัดวงจรเข้าด้วยการเทน้ำจานรอง กระถางบอนสีทุกสัปดาห์นะคะ เป็นไปได้เปลี่ยนทุกสัปดาห์เป็นอย่างน้อย แต่ช่วงนี้ ไม่จำเป็นไม่ต้องมีก็ได้ค่ะ บอนสีสวยอยู่แล้ว ฝนตกมาเติม น้ำบนฟ้ามาเติมให้บอนสีของเราสวยงามอยู่แล้วค่ะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป ขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ